อันบ้านแม่บ่ใครอึดแนวกินดอก เพราะว่าแม่ไปซื้อมาไว้
เก็บผักร้องเพลงด้วยค่ะ
วันงานเทศกาลผ่านมา
FC บอกเก็บผักไปด้วยร้อง
แค่ปีกว่าๆไม่น่าลืมกัน แต่สิ่งแต่สิ่งแต่สิ่ง แต่สิ่งสนุกสนานมาสุขสำราญด้วยกัน เต้นด้วยกันมาเต้นด้วยกันเก็บด้วยกันละมาเก็บด้วยกัน มาเต้นมาม่วนมามันมาฟ้อนด้วยกันม่วนซื่นหัวแซว มาสักคน ใส่แอวมาฟ้อนมารำนำกันม่วนม่วนเคยได้ยินบ่ ลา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  ลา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  นี่
มี FC บอกว่าหนูอยู่ฟังเพลงแม่ตั้งอยู่ป.3 นะเพลงนี้
ฟังเตยซิ่งของนางหายเหงา มีที่นู่นอีกเดี๋ยว อยากลืมความเศร้า มาเตยซิ่งกันต่อ อย่าเสียบตีนกันก็พอ เมื่อเมาแล้วหนอห้ามเหยียบตีนคนอื่น อยากรำอยากฟ้อนกับสิริพรเชิญพ่อคนยืน
จากเยอรมันก็มานะครับแม่
โอ้ย ดีใจอยากไปเยอรมัน
นะครับ
อยากรำอยากฟ้อนกับสิริพรเชิญพ่อคนยืน เชิญมาม่วน มาซื่นมาฟ้อนมารำให้ใจเบิกบาน มาฟ้อนมารำให้ใจเบิกบานลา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  ลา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  นี่เว้ย เชิญสาวหลายบ้านออกมารำมาเต้นมาหอนหนุ่มไว้ท้องหลายคนมักฟ้อน มักฟ้อนไอ้มักฟ้อนมักฟ้อนสาวไว้ท้องหลายคนมักสิง มักสิงไอ้มักสิงมักสิงสิยืนนิ่ง อยู่เฮ็ดหยังทำคนนั่งสนใจบ่พี่ทำ คนนั่งสนใจบ่พี่มักม่วนอีหลีให้มาฟ้อน ให้มาฟ้อน นี่
แล้วก็เลยนะฮะ พบรักหัวลำโพง
เนี่ย พบรักอีกแล้ว
ขอสักท่อน
พบรักอีกแล้ว คือบ่ขอหักหนุ่มโฟร์แมน สิได้ดอนดาดีหน้าดีแน่ รักเราก็แก่ต้องดีแน่ดีนะ อย่าหลงแขกอุแขกสา ลืมภรรยาไม่ดีนะพี่เอ๋ย นี่เอาไปเฮ็ดในกุฏินี่ เอาไปแล้วนะติ มันบ่มีถุงใส่บ่ได้ตั้งใจว่าสิมาเก็บผัก ว้าย ไม่มีอะไร
หมดแล้วครับ
หมดละ
มะละกอ
ผักติ๋วได้ป่ะเนี่ย ว้า อุ้ยมะละกอ ปีนี้ไม่สวยเลย ปลูก
ลูกมันดีขึ้นนะครับ
ฮะ
ลูกสวยขึ้นนะ
ลูกสวยขึ้นเหรอ
ก่อนลูกมัน
เว้ยมาดูเห็ดเห็ดอะไรเนี่ยปาดโอ้ยโอ้ยโอ้ยเห็ดยังนี่
เห็ดอะไรอ่ะ
โอ้ยโอ้ยเห็ดตีนแหด
นี่แหละครับเห็ดตีนแฮด
โอ้ยเห็ดปวกตาบเว้ยเห็ดยังก็ล่ะเปิดพี่น้อง
โอ้ใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับ
เห็ด
เห็ดอะไรครับแม่ตีนแรดเหรอ
เห็ดยังก็ล่ะเดี๋ยวให้แม่นึกก่อนนะแม่จำได้อยู่นะแต่ว่าแม่นึกไม่ออกแต่เป็นเห็ดกินได้นะติเอาปาดและจังมาเปิดผ้าม่านกลางและแจ้งสว่างในตาจนว่าหัวแซมงาที่แต่งงานอันโนฮะเห็ดตีนแหดเป็นว่าเออ
แม่เขาบอก
แมนถูกต้องเลย กินได้เด้อค่ะเด้อเดี๋ยวมื้ออื่นแม่สิป่นอุ้ยซุปตัวปาดอุ้ยวันนี้
มากเลย
วันนี้แม่ถมเนี่ยนี่ปาดเห็ดตีนแหดถูกต้องแล้วค่ะแต่มันถ้าเราทำเป็นมันก็ไม่ฉุนนะเดี๋ยวหายไปนะโหบ่นี่ปาดเอาไม่อยากจะขึ้นมาปักคอยน้ำนี่ไหมโอ้ยน้ำปักผู้สาวซะแล้วเนี่ยอย่าปักแม่ล่ะมันเป็นศัตรู
ที่บ้านแม่ที่จังหวัดอุดรธานี
ก็บอกแล้วสาวเมืองอุดรนะนั่งใจอ่อนในงานทุ่งคอยหนุ่มวังสะพงเมืองเลยอ้ายเอ๋ยบ่พองานทุ่งปีนี้บ่มีอ้ายมาคอยท่าคอยรอแต่แล้วบ่พอเก็บเห็ดแล้วรอนัดแล้วบ่มานัดกันจริงจังมันใหญ่คักใหญ่แน่วะ
เขาบอกมีใหญ่กว่านี้นะครับเข้าขา
ใช่แม่รู้เพราะแม่เคยเลี้ยงวัวแม่เคยเลี้ยงวัวมันเยอะมากมันใหญ่แบบนี้เลยนะ
เหรอฮะ
ติเขาเป็นคนไทยเขาไม่รู้หรอกลูกแต่แม่พวกหนูนะรู้จังลืมเฮ็ดให้น้องซึมใจลอยเงาหงอยคอยท่าทำมางทำเมินเปลี่ยนเศร้าได้อายจังบ่มาใส่ว่าใส่ว่ามาเที่ยวงานทุ่งเมืองอุดรโอ้ยปาดอีติเดี๋ยวแม่สิไปเก็บเห็ดปวก อุ๋งอิงอ่ะ อุ๋งอิงอ่ะ
อ่าน กราบขออภัย
อ่านผิดหรืออ่านถูกบ่ว่ากัน ปาด แม่สะออนเห็ด ปัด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 โอ้ยอย่าให้นี่หลายต้องจ้างเด็กน้อยมาซอยจาก2 มื้อ สัก2 วัน
คุณอ้อยนะครับคุณอ้อยก็ส่งดอกกุหลาบ
เหรอ
คุณสอนนครชัยศรี
ขอบคุณหลายๆ
คุณลินชา นะฮะส่งใจให้คุณแม่นะครับขอบคุณ FC
ว้าย ปาด ปาดปาดปาด ปาดปาดปาด ปาด เฮ็ดตีนแฮด
คุณแววนะครับ โหใหญ่มาก
ซ้ำขาเด็กหน่อย เอาปัดปัดปัดเดี๋ยวไว้นี่ก่อน
เอาไปทำอะไรกินครับแม่
อ้าว เข้ากับไปปิ้งก็ลูก ปิ้งก่อนเดี๋ยวไปหาถุงก่อนนะเอาไว้นี่ก่อนเดี๋ยวไปเอาถุงแป๊บหนึ่ง แป๊บเดียวแป๊บเดียว แป๊บเดียวอุ้ยโอ้ย เห็นบ่หมื่น หมื่นหมื่นหมื่นเดี๋ยวรออยู่นั่นแหละเดี๋ยวถุงก่อน นี่ถุงอยู่ตรงนี้ โอ้มีถังด้วย โอ้นี่ไง
แกงใส่หน่อไม้ครับแม่
เหรอ
ครับ FC
จริงป่ะ
ทำเมนูอะไรดีครับแนะนำมาหน่อยครับผม
มา <laughs> ย่างไปซื้อกับไปพ่อเห็น สงสัยเขาบอกไปหาจากเชื่อนี่ พาด
สวัสดีให้คุณแม่นะครับ
ปาดปาดปาด หลายๆเด้อ
คุณแม่พาชมนานะครับช่วงฝนหน้าฝนนะครับนะครับ
นี่ หน้าฝน นี่ โอ้ ไปเก็บกระถินมานี่ กินกับผักกระถิน
ผัดน้ำมันหอยต้มยำก็อร่อยทุบจ้า
แน่ จริงเหรอ
บอก
ต้องอะไรก่อน มันก็เป็นกลิ่นของมันนะเนาะ
ครับ
มันหอมนะติ มันคาอยู่บ้านข่อย ปาด โอ้ มื้ออื่นอย่าลืมเก็บดอกดาวเรืองให้เด้อ พรุ่งนี้ไปลอยดอกดาวเรืองเอาดอกนี้ด้วยนะ
ได้ครับ
นี่ ดอกอะไรนะเนี่ย
บานมิรุโรย
บานไม่รู้โรย เป็นพี่นางเนาะ จะรู้โรยไหมเนี่ย